ส่องผลงานของมุกดานรินทร์รักษ์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทางช่องของเราก็จะพาไปส่องผลงานของนางเอกดาวรุ่งมาแรง จากทางช่อง 7 HD มุกดานรินทร์รักษ์ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ 2 ของเธอแล้วนะคะ เพราะว่าทางช่องของเราก็เคยพาไปส่องผลงานของเธอมาแล้วช่วงต้นปี ตอนนั้นมุกดามีผลงานอยู่ 2 เรื่องก็คือม่านบังใจกับโซ่เวรี แต่ผลงานทั้งสองเรื่องนี้ก็ได้ออกอากาศให้เราได้รับชมกันไปแล้ว แต่คลิปนี้เราจะพาไปส่องผลงานของมุกดา ที่เราจะได้รับชมกันในปีหน้า ซึ่งผลงานของเธอที่เราจะได้รับชมกันในปีหน้า มีถึง 2 เรื่อง 2 รสเลย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามุกดาเนี่ยจะได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหนบ้าง และประกบคู่กันในละครเรื่องอะไร ก็ไปเริ่มกันเลย ผลงานเรื่องแรกของมุกดาที่เราจะได้รับชมกันในปีหน้า ก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก ซึ่งเป็นการกลับมาประกบคู่กับพระเอกคู่จิ้นของเธออีกครั้ง ก็คือหนุ่มไม้ภัทรเดชนั่นเอง หลังจากที่เคยประกบคู่กัน ในละครเรื่องมัทุรสโลกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่จิ้นเสือผาเมียโจรเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฮอตมากๆในปีที่แล้ว จนทางช่องเนี่ยต้องรีบจับคู่นี้มาประกบคู่กันอีกครั้ง และก็นำละครเรื่องมัทุรสโลกันมารีรันให้เราได้รับชมกันอีกครั้ง และกระแสตอบรับก็ยังดีเหมือนเดิม แถมเรตติ้งยังสูงด้วย ขนาดรีรันนะคะ ซึ่งผลงานอีกเรื่องหนึ่งของมุกดา ก็เป็นการกลับมาประกบคู่กับพระเอกคู่จิ้นของเธออีกครั้ง ก็คือเข้มหัสวี หลังจากที่เคยประกบคู่กันในละครเรื่องโซ่เวรีที่เพิ่งจบไปไม่นาน กลับมาคราวนี้ในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่ที่กลับมาประกบคู่กันเร็วมากๆเลยนะคะ โดยที่แฟนคลับอย่างเราไม่ต้องรอนาน แต่คู่นี้เขาก็มีงานคู่กันให้เราได้เห็นอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ละครเรื่องนี้จะยังไม่ได้เปิดกล้องถ่ายทำแต่ก็มีการ fitting กันไปแล้ว ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากระแสคู่จิ้นพ่อจ๋าแม่จ๋าของเขาแรงจริงๆ จนทำให้พระนางของเรื่องเข้มและมุกดาฮอตมากเลยตอนนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานทั้งสองเรื่องสองรสของมุกดานรินทร์รักษ์ที่เราจะได้รับชมกันในปีหน้า แล้วคุณล่ะ รอดูผลงานเรื่องไหนของเธออยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้เรารู้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วน EP หน้าทางช่องของเราจะพาไปส่องผลงานของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมติดตามต่อนะคะ
ละครจะมาแล้วนะคะ
ฝากด้วยนะครับ โซ่เวรี
พูดดี
นางเอกสวยมาก
เฮ้ย
น่ารักมากๆเลยละครสนุกมากๆเลย
พอแล้วค่ะ ตีเมงตีเมง
เราต้องตีดีวะ
มองหน้ากันหัวเราะหัวเราะ อย่ามือบังหน้าลูก
เดี๋ยวมือบังแม่ง
หัวเราะ